สวัสดีครับทูนเซอร์วิสครับ เครื่องกลึงนะครับตัวนี้ ก็ รุ่นขายดีที่สุดของทางร้านนะครับ จะมี สอง รุ่นนะครับ ตัวหนึ่งจะเป็น Yaza เอช เอ็ม ที สองเจ็ดหกศูนย์ นะครับ ตัวหนึ่งจะเป็นอ่า สองหนึ่งศูนย์ วี อาร์ นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นขายดีที่สุดของทางร้านนะครับ ก็มาดูกันนะครับ ว่าแต่ละตัวเป็นแบบไหนบ้าง นะครับ ตัวนี้เป็น Yaza เอช เอ็ม ที สองเจ็ดหกศูนย์ นะครับ มอเตอร์ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ หัวจับขนาด ห้า นิ้ว นะครับ รูผ่าน สามสิบแปด มิล สวิงนะครับ สวิงได้ สองร้อยเจ็ดสิบ มิล กลึงงานยาวได้ หกร้อย มิลนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น สองเพลาขับนะครับ ก็จะแบ่งแยกระหว่างเพลาขับ ความเร็วตัดกับเพลาขับกลึงเกลียวนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ สองเพลาขับ ตัวนี้ใช้งานได้นานแน่นอนครับ เป็นรุ่นแยก สองเพลาขับแล้ว นะครับ แล้วก็จะเป็นแบบ สาม คันโยกนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ คันโยกแรกก็จะเป็นตัว กินซ้ายกินขวานะครับ แล้วก็กลึงเกลียวซ้ายเกลียวขวา แล้วก็กลึงเข้ากลึงออกอะไรพวกนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น feed direction นะครับ ตัวที่สอง ตัวนี้จะเป็นความเร็วตัด เอ บี ซี นะครับ สามารถตั้งค่าความเร็วตัดของเพลาขับด้านล่างได้นะครับ กลึงให้กลึงงานช้ากลึงงานเร็วกลึงงานเร็วมากนะครับ สามารถตั้งค่าได้ ส่วนตัวที่สามเนี่ยจะเป็นตัวปรับระหว่างเลือกระหว่างตัวส่งกำลัง เพลาขับความเร็วตัดหรือเพลาขับกลึงเกลียวนะครับ ตัวนี้ ก็จะเป็นรุ่น Yaza เอช เอ็ม พี สองเจ็ดหกศูนย์ นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นขายดีที่สุดของทางร้านนะครับ เข้ามาเดือนละสี่เครื่อง นะครับ เดือนนี้ก็จองเต็มเรียบร้อยนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ให้ความสนใจนะครับ ก็เปิดเครื่องนะครับ เครื่องค่อนข้างนิ่งแล้วก็เงียบนะครับ ตัวนี้เป็น เครื่องกลึงที่ขายดีของทางร้านอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ก็มีโอกาสได้รีวิวร่วมกันนะครับ กับตัว สองหนึ่งศูนย์ วี อาร์ นะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็น สองหนึ่งศูนย์ วี อาร์ นะครับ ตัวสเปคเครื่องนะครับ ก็จะเป็นมอเตอร์ หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์นะครับ ตัวนี้สำหรับเครื่องกลึงเล็กนะครับ มอเตอร์ หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์ก็ใหญ่ที่สุดแล้วนะครับ ใหญ่ที่สุดแล้ว หัวเครื่องก็ขนาด ห้า นิ้วนะครับ รูผ่าน สามสิบแปด มิลเช่นกันนะครับ กลึงงานยาวได้ สี่ร้อย มิลนะครับ ตัวนี้กลึงงานยาวได้ สี่ร้อย มิล ก็ตัวนี้เป็นสเปคเครื่องนะครับ สองหนึ่งศูนย์ วี อาร์ ก็จะตัวเล็กกว่าตัว Yaza เอช สองเจ็ดหกศูนย์ นะครับ ราคาก็จะถูกกว่าด้วย นะครับ ตัวนี้นะครับ หลักการทำงานก็คล้ายๆกันนะครับ แต่จะมีปุ่มปรับระดับได้แค่ปุ่มเดียวก็คือตัว Feed Direction นะครับ เวลาเปิดเครื่องก็เปิดได้ปกติเหมือนกัน นะครับ เปิดได้ปกติเลย พอเปิดขึ้นมาเครื่องก็จะหมุนทำงานทันทีอย่างนี้เลย นะครับ ปุ่มต่างๆก็ คล้ายๆกันแต่ไม่มีปุ่มปรับ สาม ระดับแค่นั้นเองนะครับ ตัวนี้ก็เป็นปุ่ม Speed Control นะครับ Fuel Emergency Forward Reverse นะครับ แล้วก็ Feed Direction นะครับ Feed Direction เวลาใช้งานก็ หมุนเปิดปิดได้เลยนิ่มนะครับทุกตัวนิ่มทางร้านเซตให้เรียบร้อย นะครับก่อนส่งทุกตัวเปิดเครื่องเซตค่านะครับตั้งค่าให้นะครับแบบนี้ นะครับทั้งสองรุ่นนะครับสามารถกลึงเกลียวนิ้วเกลียวมิลได้นะครับสามารถกลึงเกลียวนิ้วเกลียวมิลได้ นะครับตัวนี้นะครับตัวเล็กนะครับตัว สองหนึ่งศูนย์ วี อาร์ นะครับตัวนี้ก็จะมีนาฬิกากลึงเกลียวให้ไปด้วยนะครับเพื่อช่วยอำนวยความสะดวกในการกลึงเกลียวนะครับ ตัวนี้เป็นสองหนึ่งศูนย์ วี อาร์ นะครับตัวบนเป็น Yaza เอช เอ็ม ซี สองเจ็ดหกศูนย์นะครับตัวนี้จะเป็นตัวขนาดที่ใหญ่ขึ้นมานะครับ โอเค ก็ test เครื่องนะครับ test เครื่องส่ง ลูกค้านะครับก็จะเปิดเครื่อง test ประมาณนี้นะครับ เครื่องทุกเครื่องนะครับทางร้านนี่คัดสรรให้มาแล้วนะครับอะไรที่มันลำบากสำหรับร้านนะครับร้านไม่ขายนะครับอะไรที่ขายไปแล้ว นะครับเครื่องไม่มีปัญหานะครับสบายสำหรับทางร้านร้านก็จะขายนะครับ ก็ง่ายๆเลยครับคอนเซปต์ง่ายๆเหมือนพวกเราทุกคนพวกเราซื้อเครื่องไปก็ไม่อยากได้เครื่องที่มีปัญหานะครับก็เหมือนกับทางร้านนะครับ ถ้าเครื่องที่มีปัญหาก็ตามซ่อมบ่อยก็เหนื่อยที่จะซ่อมนะครับก็จะขายเฉพาะเครื่องที่มันไม่ค่อยมีปัญหานะครับก็ ปลายเดือนนี้นะครับจะมีเข้ามาอีกรุ่นนะครับจะเป็นรุ่นตัว standard นะครับแต่จะกลึงงานยาวได้หกร้อยกับแปดร้อยมิลนะครับเข้ามาอีกสองรุ่นนะครับแต่จะไม่มี feed direction นะครับจะไม่ feed direction แต่หน้าตาจะคล้ายกับตัว สองศูนย์ วี อาร์ นะครับตัวนี้เราก็คัดสรรมาแล้ว นะครับแต่จะเป็นรุ่น standard แต่จะกลึงงานยาวได้หกร้อยกับแปดร้อยมิลนะครับราคาก็จะถูกกว่าตัวนี้อีก นะครับอ่า ของแถมนะครับก็แถมคล้ายๆกันนะครับแถมเกือบคล้ายๆกันทุกรุ่นทุกเครื่องกลึงนะครับของทูลเซอร์วิสนะครับก็จะมีด้ามมีดกลึงเจ็ดด้ามนะครับแล้วก็ไม่มีสองกล่องนะครับประแจ L นะครับแล้วก็ศูนย์ตายกล่องเครื่องมือหนึ่งกล่องนะครับประแจปากตายหนึ่งตัวฟันกลับหูจับห้านิ้วนะครับทีชักแล้วก็ชุดเฟืองนะครับเกลียวนิ้วเกลียวมิลตัวนี้เป็นศูนย์เป็นเป็นศูนย์เป็นนะครับ เอ็ม ที สอง หนึ่งตัวแล้วก็หูจับดอกสว่างหนึ่งชุดนะครับอ่าเวอร์เนียยี่ห้อ Insight หนึ่งตัวนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับชุดของแถมจะเหมือนกันหมดเลยนะครับจะเหมือนกันหมดไม่ว่าเครื่องเล็กเครื่องใหญ่นะครับก็จะคล้ายๆกัน นะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามทางร้านมาด้วยดีตลอดมานะครับยังไงลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับศูนย์ หก ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด สี่ ห้า สาม สามนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ